อ่ะ I like cat เราชอบแมวเราก็ชอบมันหมดเลยใช่ไหมคะ
Elephant.
ถ้าเราชอบ dog ก็ I like dog ถ้าเราชอบ rabbit I like rabbit อ้าว นึกไว้คนละชนิด เดี๋ยวคุณครูจะเรียก one by one
ครับ Elephant ไม้ elephant ช้างนะครับช้างก็ได้
ทอด
Elephant.
อ่า เดี๋ยวคุณครูถาม ใครชอบสุนัข อ่า ถือไว้นะชอบสุนัข เดี๋ยวถ้าคุณครูถามสุนัขต้องตอบเลยนะ ท่านครูบอกว่าสุนัขหนูตอบเลยนะ ใครชอบสุนัขเอาไหม ใครชอบแมว ใครชอบช้าง อ่า ใครชอบเป็ด ใครชอบกระต่าย ใครชอบแมงมุม
ตะวันตะวัน
อ่า
ใครชอบ
มีอะไรอีกอะลูก
ใครชอบม้า
ใครชอบม้า อ่า ตอบนะ ใครชอบวัว เอาละ คุณครูขอเริ่มที่สุนัขก่อนนะ ใครที่ชอบสุนัขตอบพร้อมกันเลย What animals do you like? I like dogs. Again, please. อ่า ต่อไปขอเป็นแมวค่ะ What animals do you like? Cats. ใครชอบวัว What animal do you like? I like cows. ใครชอบกระต่าย What animal do you like? ใครชอบช้าง What animals do you like?
I like elephant.
Elephants. โอเค มีอย่างอื่นอีกไหม
มีหมา
อ่า What animal do you like?
I like
Horse.
horse.
โอเค ชอบช้างเอาล่ะ ตอนนี้มาดูอันนี้ค่ะ วันนี้ไม่ต้องจดนะแหมไม่ต้องจดให้วันหนึ่งวันนี้ไม่ต้องจด Let's play game เรามา เรามาเล่นเกมกันเถอะอ้าวดูอันนี้ค่ะ โอ้ยมาไม่ครบ อ้าวดูก่อนค่ะ A เอ วัน เอ วัน คืออะไร เอ ทู ผึ้งคืออะไรอะ B จำไม่ได้ อ่า ต่อไป เอ ทรี duck บี วัน บี ทู บี ทรี butterfly ซี วัน ซี ทู ซี ทรี อ่ะ ให้เวลาดู two minutes สองนาที ห้ามจด ห้ามจด อ้าวอ่าให้พี่ตัดไปที่เด็กๆเลย อ่า อ่าฟังให้ดี คุณครูจะถามว่า เดี๋ยวถ้าทีมไหนตอบถูก คุณครูจะให้รูปหัวใจเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมไหนจะได้หัวใจมากที่สุด ไปทางด้วยนะคะ คุณครูถามว่า what is A เอ วัน ค่ะ Again please อันนี้ยังไม่ให้ทดสอบ อันนี้วอร์มไว้ก่อนเอามาค่ะ What is A two B A three B one B two B three C one C two C three อ๋อเยี่ยมมากตอนนี้เอาจริง เอาจริง อ่า นั่งให้ดี ไม่มีปิดแล้วค่ะ กลุ่มนั้นมองไม่เห็นไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เปลี่ยนแล้ว ไม่ต้องกลัวเปลี่ยนแล้วอ่ะมาดูมาดู เปลี่ยนแล้วเอามาอ่าไม่เชื่อใจเพื่อนว่ากลุ่มนู้นจะเห็นเปลี่ยนแล้วอ้าวอ้าวถามใหม่ค่ะ เขาสงสัยว่าทำไมทีม A ตอบได้ดี คุณครูเปลี่ยนหน้าจอของคุณครูแล้วเขามองไม่เห็นรับรองได้ เนาะใช่ไหมลูกอ่าใช่ไหมสายป่านอ้าวเอาเลยค่ะ What is A two ทีม A ค่ะ อ่า ทีม A ไปถือไว้ก่อน อ่า ต่อไป What is B B one A ต้องไวนะ ต้องไวนะ What is C C three Cat อ่า ต่อไป B B two Cow C C one N อ่า A A T Duck อ้าว B B T Butterfly อ่า ต่อไป ต่อไป C C C two together อ่า ต่อไป ได้แล้ว อันนั้นเอาไปแล้วลูกอ่ะต่อไป ตอนนี้พูดเป็นประโยค สมมติคุณครูบอกว่า ฟังนะ คุณครูบอกว่า บี วัน บี วัน มันคืออะไรคะ pig หนูต้องพูดว่า I like pigs I like pigs โอเค ต้องจำนะ พูดเป็นประโยคนะ ไม่ต้องพูดคำศัพท์ออกมาอย่างเดียว เช่นคุณครูบอกว่า เอ วัน เอ วัน จริงๆมันคืออะไร เอ วัน rabbit หนูต้องพูดคำว่า I like rabbits อย่างนี้ โอเคไหมคะ อ่า ไปทานด้วยนะคะ พูดประโยคว่า I like ด้วย อ่า ขอเป็น เอ วัน together อ่า ต่อไป A A three Again please. I like duck ทีมนี้ค่ะ ต่อไป C C วัน ค่ะ I like ants โอเค ทีมนี้ค่ะ อ่า ต่อไป B B three ค่ะ Butterfly ทีมนี้ค่ะ ทีม A ค่ะ
สีน้ำเงิน
เอาลงโอเค ต่อไปค่ะ B B B วัน ค่ะ I like pig together
โอ้ยช้างเอาเอาแก้วได้ไปแล้ว
อ่าได้แล้ว เอาละ ตอนนี้ให้ส่งตัวแทน
โอ้
ทีมละหนึ่งคนค่ะ อ่า ยืนไว้ ยืนไว้
เฮ้ยพี่เต๋นะเฮ้ยบอลไหลบอลไหลจับไปไม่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 
ไม่กลับ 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 อ่า เชื่อมั่น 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 อ่า อ้าว คนอื่น คนอื่นฟังนะ
นั่นบอก
ไม่ต้องบอกด้วย ห้ามบอก ห้ามบอก ตอบเลยนะ B B ทู ค่ะ
ไอ้ไอ้ค่ะ
I like cow ใครเอ่ย พี่แสนตอบยัง ตอบพร้อมกัน อ่ะ together อ่า ต่อไปตัวแทนอีกหนึ่งคน เข้าได้แล้ว เข้าได้แล้ว รอบนี้ขอผู้หญิง อ่า อ่าไว้เอาเร็วค่ะ สายป่าน สายป่าน อ่า สายป่านมา สายป่านกับ
นู่นนู่น
เอามาเอานุ่น นุ่น ใครนุ่น เอามา
นู่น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 
ตอบคำว่า I like นะลูกนะ อ่า C C three
ไอ
อ๋อ again please.
ไอไล
โอเค together อ่าอ้าวรวมค่ะ รวม รวม
หนึ่ง
รวมหัวใจ อ่ะรวมแล้วไหมคุณครู
หนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ได้นับ
ไม่ต้องนับไม่ต้องนับเดี๋ยวมานับลุ้นกันอ่าเอาทีมไหนก่อนอันนี้ทีม A อันนี้ทีม B อ่าเอา A ก่อนเอา B ก่อนเอา B อ่านับพร้อมกัน
หนึ่ง
No
Two three four five six seven eight nine
เท่าไหร่คะอ่าแค่แฮนให้ทีม B ก่อน ทีม A มั่ง
One two three four five six seven eight nine ten
ใช่ไหม
นี่นะ ten eleven twelve
อ๋อ
สิบสอง
นับใหม่ที่ไม่แน่ใจเลย
One two three four five six seven eight nine ten eleven
อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้ twelve ล่ะ
กลัว
เอาไหร่แน่
Eleven
Eleven โอ้ยเฉียดฉิวเลยเพราะนั้นวันนี้ใครได้เป็น the winner
หนึ่งสอง
ทีม A ค่ะ
ชนะด้วย
โอเคแต่วันนี้คุณครูขอปรบมือให้ทั้งสองทีมเลยค่ะอ่าวันนี้เรียนกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้ไม่มีการบ้านไม่มีโจทย์ด้วยแต่ได้คำศัพท์ไปเยอะไหม
เยอะ
ได้เยอะนะคะวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า Goodbye ค่ะ